สวัสดีครับ พี่น้องครับมาฮอดจอดถึงแล้วครับ เมื่อกี้ไปบ้านพ่อการชัยมาพาพี่น้องไปเที่ยวมาหลายหม่องหลายบอนทั้งลุยสวนสวัสดีครับแม่ปีสวัสดีครับสวัสดีครับ
คือเว้าเรื่องไข้เรื่องไออยู่
เอาเป็นไงเจ้าเงาะ
บอกแล้วอย่ากินหัวโพดหลาย
เป็นยังไง
หมอยเต็มหัวอยู่
อ้าวเสียบี้สวัสดีครับมาฮอดโดนแล้วบ่
มาฮอดโดนแล้วน้ำหนามา
บ่ไปบ้านไอ้ลูกพี่อยู่ตอนนี้บ่หัน
ฮะ
ไปบ้านลูกพี่อยู่บ่หันสวัสดีไม่ดมครับ
เอา
เข้าไป
เข้าไปกันดิ
เข้าไปไปฮอดโค้งพุ่นน่ะ
โอ้บัดเฮาก็ยังบ่พาไปว่ะ
ไปฮอดโค้งเจ้าเข้าไปบ่
บ่
ไปฮอดริมโขงสวัสดีครับพี่หนุ่ย
ไปหลักทุเรียนเพิ่นน่ะกลับเลย
อืมโอ้ไอเอาดอกกระเดียกแล้วบ่เนี่ยมุมเลี้ยงบ่เนาะบ่เนี่ยลูกพี่ไงพ่อแต่ฝุ่น
มันนี่ยังคุณเด้อมันนี่
เดินโรงเรียนบ่มื้อนี่
เรียนโรงเรียน โอ้ได้ข่าวว่าสังกะสีมาใกล้เนาะ
แม่นสังกะสี
สังกะสีมาใกล้จากชัยภูมิหมดไหม
แม่น
เจ้าไหนคือ
<laughs> เราอีไปจอดอยู่เครื่องอีก
ฮะ
อีไปจอดอยู่เครื่องวันที่สิบสี่อีไปเอารถไปฝากคนไว้
ว่า
ขอบคุณธรรมนูญซาวนะครับ
ว่าให้เจ้าบอกพ่อแล้วนวดไล่ไปอยู่บ้านยัง
ที่ได้เห็นไปฝากรถไว้วันที่สิบสี่เกิดไปล้อมสังกะสีอยู่เครื่องในอีกครับ สังกะสีพอเต็ม โอ้สถานที่บรรจุคนได้จากล้านแปดอยู่แล้วครับมื้อนี้ครับ เป็นได้มันไว้คุมมาขึ้นนี่
โอ้ยเสียครับ เสียลูกพี่เสีย
บ่มันติ
ประมาณประมาณ
โอ้ยท่าน
ถึงบ่วงหายถึงถึกหนูเรามา
โอ้ผม ผมนัดแล้วไว้ผมลืม ว่าที่เข้าไปเฮ็ดคลิป ไฟเต็มทงจากอยู่เล้าใดบ่เนี่ย
มาก็คาบไปกิน
บ่
มามาหลายหลาย
อืม
มาจากน้าเพิ่นน่ะ
เพราะมันติดบ่วงแล้วมันก็คาบเลยดิ
แม่นคาบไปกินมื้อเช้านี่เหลือแต่หัวกับไฟ
โอ้
ได้หนูหัวหน่อยตัวเดียว
นี่ด้วยเขาเอิ้นว่าห่างไว้ให้มาจิน
ทำได้เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเบาคำรวง
น้อย น้อยๆเสีย
เป็นไงพี่น้องเขาเป็นตาหลายบ่มือนี่
บัตรแข็งห้าพันเลยนะพ่อ
ฮะ
บัตรแข็งห้าพันแล้ว
ปาด
อันปลาแข็งห้าพันแล้วก็ไอ้เพิ่นต้องการอีกให้มันครบหมื่นได้ไหมครับพ่อมันจะสิถึงยอดเพิ่นเพิ่นสิเอามาสร้างอันเงินหักค่าใช้จ่ายแล้วเพิ่นสิเอาไปสร้างหอประชุมให้เด็กน้อยว่าซั่น้
อืม โอ มาเด้อครับมื้อแลงครับ
อาจั่งใดก็แตกแน่นอนผมว่า
ครับ
ครับพ่อนนท์
ขายบัตรแข็งได้ห้าพันแล้วพะนะพี่น้อง
พ่อนนท์มาเช็กความเรียบร้อย
ครับผมเพิ่งมาได้บ้านพอการใช้เมื่อกี้นี่
โอ้
ไปเที่ยวโขงเจียม
อัน ไหนพ่ออยู่
โอ้บรรยากาศไปเบิ่งในคลิปไปเบิ่งในคลิป
แต่เบิ่งในคลิปมาครับ
สุดยอดเลย
ส่องส่องเสี่ยนนท์นะครับเด้อ
แม่นครับ บรรยากาศอธิบายบ่ถูกต้องให้ภาพบรรยาย
โอ้ต้องให้ภาพบรรยาย
พาเราพาไปเที่ยวริมโขงไหม
โอ้ยผมก็อยากมาผมอยากไปอยู่เพิ่นชวนอยู่แต่ว่าผมมันต้องเฮ็ดงานตรงนี้นะ
แมนแมนแมน
ไปแล้วก็เฮ็ดงานบ่ได้
ครับ
สวัสดี1,200ท่านครับ
โอ้หวัดดีพี่น้องครับ
ครับไปผมชมบรรยากาศในหน้างานครับพี่น้อง
มื้อนี้ก็จะเป็นมื้อเดินทางครับไปเข้าไปใช้ภูมิไปต่อไปครับขี่อีกน้อยครับไปกับขี่ที่ขาดไปที่สิบสี่นี่ โอ้เบิ่งฝุ่นเบิ่งกับไฟไปพี่น้องเบิ่งผ่านจากหน้าฝนมาก็มาพ่อหน้าหนาวก็เป็นขี้ฝุ่นครับบัดนี้ เป็นได้อาจารย์แบงค์คืออาจารย์มอดพายุทอดแจ้งเลยจีฮะ
มันอยู่ฮอดตีที่
ซ้ำแจ้งแล้วตีซี่แล้วนะ
เพิ่มไปอีกอันหนึ่งใบ
เนี่ยเจ้เยอะอะอันไหน
เข้าไปมึงอ่ะเข้าไป
เมื่อคืนไปน้ำหาไอ้เห็นแต่ไฟวาบบีบวาบบีบจักว่าไฟไผ่เป็นไฟไผ่
โอ้ได้หนูหักดวงบ่เป็นจังบุญจังคุณ
เออ เออ
มาหลายๆ
เห็นเห็นเห็นกลุ่มบ่อยฟังอยู่
มากัดหนูขาบวง
โอ้
ไม่ได้แหบเลย
เออ
พัด
มันมันจงมันจงห้อยไปให้เบิ่งพร้อมติ
บัดไอ้ จงหัวกับหางกับหนังกับขนไว้ อันส่วนโตกับท้องมันเอาไปเบิดเลย
โอ้ยห่างไปให้หมากินคักๆติ
บอแต่ FC เพิ่นก็เตือนไว้ก่อนหน้านั้นแล้วใจก็บ่อยากไปดักดอก
ไปยังอ่ะ
เพิ่นว่า ไอ้เอสบ่ต้องไปดักดอกท่าน ผมโทรบอกหนูรอบ้านผมหนีเจ้าเบิดแล้วท่านท่านได้มั้ยเอี่ยงวะ
โถบอกหนู อื
ก็เลยว่าโอ้แม่นตั้งแต่ก็เลยบอกเราไปแล้ว
ม
หลงมือซ่าน่ะบอกว่าหนีบ่ทันสองตัวเนาะเสียชีวิตแต่หากว่าได้กิน
อื ม
ก็แสดงว่ารู้แสดงว่ารู้จากเอสเยอะดอก
ไปทางใดหนูสูญพันธุ์เลยติ อ่า
แหมแต่มื้อนี้เห็นไหมยางอ้อมไปหาแล้วสองสามโลปวดขาเบิดมหมี
มีบ่ มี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 เปียวบ่
หมีหนู แต่ดักบ่ได้
เป็นหยัง
ดินแก่นก็ดินพ้นอีก
อืม
ตักบ่ได้เลย อีไส้กลับออกอะบ่ทันคำแล้ว
โอ้ย มันบ่ใกล้บ้านอากาศใช้ไฟฟ้าไปเอาหนูเลาะโขงไม่ไปเมื่อกี้นี่ไหมวะ
โอ้
500ซั่นว่า หนู หนูเลาะโขงไหม
โลละ
อุ้ยเคลียร์ละ เออสุดยอดอีหลีเดิไปไปเห็นเราพาไปหลินบ้านเราติดโค้งเลย เพิ่นก็ชี้เฮียจากจากโค้งน่ะมาซื้อของฟังเฮานี่แม่ชี้เฮียมาซื้อชูรสน้ำปลาซื้อกับข้าวไหม
แต่เขาข้ามไปบ้านเขาบ่ได้
แม่น
ข้ามได้เครื่องทาง
ครับ
ได้เครื่องแม่น้ำ
ครับ
โอ้เงียบไหลวะเอ้ย
โอ้แสดงว่ามื้อนี้ก็พลาดอีกแล้วเมื่อคืนนี่คือนัดเอ็ดว่าผมสิไปเบิ่งวิธีการเพิ่นใส่หนูแล้วก็อันเนี่ยอันสั้นตอกผมอยากไปเห็นอันสั้นตอกแล้วมันยังมาหาขาเนี่ยมันแม่นอีหลีติซั่นเด้
เมื่อย พลาด มัน เออ แมนแมนแมน
อันหนูอะไรกัดบ่กินหมดแล้ว
แม่นบ่
แม่นครับมัดแม่งเลย
โอ้ยนี่ล่ะคันบ่ให้กันฟังแล้วมัน
เอ้าเมื่อนั้นก็เอกอะถ่ายคลิปไปอยู่ได้อเอกรถบัสอะ
อา
ย่างไปย่างไป สั้นจุ๊บเลยได้ล่ะ
มันย่างมาเลยติ
แมน
เดี๋ยวเดี๋ยวไง
มันก็
เดี๋ยวเราเห็นเป็นไรต่อสาย
มันมันเป็นตาพอได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องพี่เอเคยถ่ายไป
บัวบ่กล้าท้ายแล้วเนาะ
ตอนสั้น ไปยัง
ย่านเนาะ
บ่
ย่านเพิ่นว่าเราไอ้เหี้ยวมือได้ท้ายก็ไปผู้เดียวเนาะก็มือหนึงก็สั้นต่อมือหนึงก็ถือปืนแล้วแหม
อ่า มันขนาดนั้นเลยติ
โอ้ย
สั้นแล้วมันมาหาเลยติ
เอ้าไปสั้นอยู่ท่อระบายน้ำอยู่ในในบ่อนะอยู่ในตลาดก็ได้อีสานให้เบิ่ง
บ่บ่ต้องยิงบ่ อืม
มันสิแล่นออกมาจากหูท่อระบายน้ำมัน
มัน ที่ตอกเนี่ยมันคือมันเป็นเสียงเอื้อนกันติ
มันเสียงคล้ายๆปีกแมลง
อ้อนบ่
ในความคิดได้แม่น
มันมันไหนอ้อนหนูบ่แบบว่า
เอามันปีกน้อยๆสะบัดเออถ้า
อืมสมมุติว่าคันเป็นผู้สาวนะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะถ้าเป็นไอของสาวน้อยเลยคล้ายๆเพลงสะบัดอะสะบัดสะบัดนี่นะขึ้นมาแบบมันอันตอกอะก็สั้นคล้ายๆสะบัดนั่นแหละ
เนี่ย อยากออกมาเห็นเดี๋ยอยากออกมาเห็นเดี๋ยอยากออกมาเบิ่งเดี๋ย
เออ เฮ้ยผู้ใดลอง
คันเป็นคนก็อีว่าพี่เอสพี่เอสมานี่หน่อย พี่เอสว่าสิบ่
อ่า ประมาณนั้นออกมา
ก็ต้องลุกออกจากรถกลางจริงได้บ่
อ่า อ่า ออกมาก็จุ๊บ
โอ้ยไอ้นั่นมันหนูท้องขาวดอกกันนะ
บ่เห็นพี่น้องเห็นเป็นภาพว่า อ๋อ มันมาประประมาณนั้น
บอกเขาก็บ่ได้เฮ็ดภาพอุจจาแบบยิงแบบหยังให้เบิ่งหรอกเขาอีไปแค่ว่าสั้นแล้วมันสิมาอีหลีบ่นะ
มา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 
แต่ละอันตอกออกงูออกเลยครับ
ถ้ามองถ้ามองมีน่ะ
ถามว่าเคยไปยิงหนูบ่เคยไป แต่ว่าหักอันอันสั้นแล้วมันมันเข้ามาหาเนี่ยผมบ่เคยเห็นนะ
กะ กะยิง
ละอันหนูออกงูออกได้ถิ่มเลยดิถิ่มตอกเลยนะครับ
บ่
แม่นงูรวยบอกว่าจิรวยหลายรวยหลายมาเลยเนี่ย
สั้นสั้นเลาะสระนี่ปลาก็ขึ้นปลาคอปลาอย่างเนี่ยบอลแตกเตี้ยวๆเลย
อ้าวมันเป็นปานนั้นติเดี๋ยวนี้
เอ้ามันได้ยินเสียงแมงอันใดเอ้าปลามันกินแมงอันที่มันเกาะ อยู่ถึงผิวน้ำมันก็เด้แม่นว่าพอสั้นน่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ใน YouTube เนี่ยผมว่าบ่เคยเห็น
แต่แต่มันก็มีเหลือพี่น้องลองเข้าไปเบิ่งในคลิปหลาย ๆ คลิปมันมันมันมีมันมี
บ่
มีจริง มีจริง อันนี้ตอนแรก
แค่สั้นตอก สั้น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 น่ะมันยัง
เออมักไปเถียงบักเราเรามึงเตัวกูหลายบังหกปีที่แล้ว
ผม
อืม
ตอนรู้จักเขาบอกเรา
ผมอยากผมอยากเห็นแต่ไม้ไล่หนูไหมผมว่าจะจอดเบื้องหลายเสียอยู่ดิน้ำขังทางเห็นปะไม้ไล่หนูไม่เออมัน
อืม
อันนั้นอาจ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 จะเป็นกินบ่อาจจะเป็นกินที่หนูบ่มักที่บ่
คืออหย่างนี้ดิผม
อืม
ผมอยากเห็นดิ
แล้วเพิ่นสิไล่ไปเฮ็ดหยัง
ไม้ไล่หนูไล่ยุงเนี่ยผมผมอยากเห็นอยุ่ข้างทางอ่ะ
อ๋ อ
ไล่เอาไว้ในบ้านนะยังบ่ให้หนูเข้าบ้านสิบ่
ผมว่าจะจอดถามเห็น
ความถี่บ่
บ่รู้คือกันครับ
อันเสียงอันที่เราสั่นตอกนี่มันก็เป็นความถี่อาจสิเป็นเสียงความถี่ที่หนูมันมักมั้ง
มันสะดุดหูมัน
แม่น
อืม
ในความคิดอ้ายดอกหวะ
เขาสั่นอัดใส่ลำโพงเราไปเปิดบ่ได้บ่
ก็บ่แน่ก็น่าสิได้นะบลูทูธ
เนาะ
ได้ๆๆๆแต่แต่ไอ้ต่อนกต่อหยังก็ยังได้ไหม
ต้องมีรุ่น
เอ๊ยต้องลองต้องลองว่าเฮ้ยเฮ้ยหาก็ได้ยินนะนี่
อืม อืมเขาเอาสั่นแล้วอัดอัดเสียงเราเปิด
เออ บ่บ่บ่แต่ถ้าสดๆเนี่ย สมมุติถ้าเราเห็นโตมันแล้วเนี่ยเราก็มันจะค่อยเข้าค่อยเข้าหรี่เสียงได้เดะ
อืม
ห่าเสียงมันบ่ตรงกับที่ตอนหนูมันย่างออกมาล่ะ
อืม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 
เขาบ่ทันได้สะบัดสะบัดเลยเราไปเอ่อเพลงมันน่ะไปบลูทูธมันอีไปอีกแบบหนึ่งแล้ว
อืม
อันนี้เราเห็นแบบโตต่อโตเลยเด้อมันเจอหน้ากันจังๆเลยเด้อ
สัญญากับพี่กับน้อง มันต้องได้เห็นแท้ละคลิปไม่สั้นเอื้อนหนูเนี่ย แต่ผมก็อยากเห็นไหม
อ้าวไปเอิ้นมาจากท่อระบายน้ำอยู่หน้าบ้านอ้ายน่ะเอิ้นออกมา <laughs> เหมือนมัน เออซุพวกนี้มัน
อื
เนาะ
ม
เมี้ยนเทื่อละตัวเทื่อละตัว
เอาต้องต้องมีแหละพี่น้องต้องได้เบิ่งแท้ละบ่มือใดก็มือหนึง
ต้องได้เบิ่งต้องได้เบิ่ง
เออ
แต่ตอนนี้อะหนู
มันเบิดหน้าง่ายบ่
อีก
ไม่เบิดปีครับ
เนี่ย เพิ่นบ้าดิตอนนี้เพิ่นเฮ็ดนาปังแล้วนี่ไม่เห็นเรืออยู่นั่นน่ะ
บ่แต่แต่อันนั้นน่ะ ได้
คูนาเริ่มแปลนแล้วเดะนี่
อืม
แต่หนูมันก็สิไปท่อน ท่อนก็อยู่ร่องห้วยเราไปสั่นอยู่จั่งใดย่างลงห้วยนำอ้ายพู้นแหล้ว ปกติก็ขี่เรือยิงเอาเดะตอนสมัยก่อนน่ะ
ไอ้หยังกระซังผมก็หยิบไปผมก็หยิบไปเลยล่ะ
อืม
อยากไปเบิ่งจากมือเลยว่า
เพราะว่ายิงตั้งแต่ปืนแก๊ปพู้นแล้ว
อันสั้นแล้วมันย่างมาหาฮอดโตคนน่ะว่าติ
มามามุดมุดมุดโอ้บ่
เรียกตอกไอ้ดีจะมาเอิ้นอันอันเป็นเป็นงูเป็นเงยจังหวานเด้อล่ะ
ก็ก็มี มันก็เข้าได้ทุกอย่างอะ งูก็เข้าใจว่า คือกันแต่ปกติงูไหนจับ จับอุณหภูมิเนาะ
ครับ
ถ้าตามทฤษฎีแต่มันหัก มันก็ต้องได้ยินบ้างแหละหรือมัน หรือเราอาจจะไปอยู่ดงงูเองก็บ่จัก แต่ก็มีเขาก็มี เอาแต่ป่ามันก็ยังขึ้นมาเนาะ
คนอีสานเขาก็อีเห็นอยู่แต่ว่าคนภาคอื่นหรือว่าคนต่างประเทศเนาะเพิ่นอาจจะบ่เคยเห็นเนาะเอาคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องซ้ำนี้มื้อหนึงเขาต้องได้ไปเบิ่งคลิป
ก็อาจจะ อืม
สดๆที่ไปสั้นเอื้อนหนู
สั้นจับ
เออเป็นวิธีของคนอีสาน
แม่น
ครับ
คอนวอยปกติยามว่างเพิ่นเฮ็ดหยังกันน้อตั้งแล้วแล้วเนี่ยมื้อมื้อเนี่ยบ่ได้ดักอยู่อยู่จั่งใดกันเนี่ย
นี่แต่ว่าหนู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 น้ำคาราโอเกะบ่หรือว่าหนูใดซะเนี่ยอยากไปเบิ่งอยากจะไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย
อ่าหนูแท้ๆ
มื้อใดก็ว่าแต่หนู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 ซะเนี่ย
เราไปซื้อมาแต่ไหนซื้อมาดูดทุกมื้อแท้เราไปหาตลาดเดี๋ยวซื้อ
เอาฝากพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วครับ 11ถึง13 นี้ลำเพลินออนไลน์ครับ333 บาท บัญชีเดิมเมื่อใครเดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจครับวันที่ 12 ไล่สดอยู่บ้านน้องอิงครับพ่อเอกแม่หน่อยเป็นเจ้าภาพ น้องอิงเป็นเจ้าภาพครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องครับนี่ครับ